พบกับผมนะ Shorty Bluejova กับ Enigma of Sépia เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว IDLE ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากเลยครับ เสี่ยง 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือ ตัวละครของเกมนี้จะมาจากอนิเมะหรือว่าเกมชื่อดังครับ แต่ว่ามีการสลับเพศนะครับ อย่างเช่นคนนี้ก็คือกินทามะนั่นเองครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าเป็นกินทามะแต่ผมจำเสื้อของเธอได้ครับ และสุ่มเสี่ยงอย่างที่ 2 เลยก็คือเกมนี้ตัวละครเขาวาดเซ็กซี่มากครับ โดยเฉพาะ 3D นี่คือแบบเด้งดึงกันสุดๆ อันนี้ผมสงสัยเหลือเกินว่าเขามีศักยภาพในการทำกราฟิกสวยขนาดนี้ทำไมเขาไม่ดีไซน์ตัวละครใหม่ไปเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องเสี่ยงบินแบบนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับผม คือผมจะบอกว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะเจอเป็นอย่างแรก ๆ เลยก็คือการต่อสู้นั่นเองครับ ในช่วงต้นเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมาคลิกบริเวณกลางหน้าจอเพื่อให้ตัวละครมันค่อยๆตะลุยด่านไปเรื่อยๆ แต่เราไม่ต้องกดอะไรนะ คือตามฉบับแนว IDLE เลยก็คือตัวละครจะสู้เองอะไรเอง เรามีหน้าที่อัปเกรดแล้วก็จัดทีมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้พอเราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยตัวละครเราจะตะลุยด่านเองถ้าผ่านบอสไปได้ก็ขึ้นชั้นต่อไป ถ้าเกิดผ่านไปไม่ได้ มันก็จะวนฟาร์มอยู่ด่านเดิมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะผ่านไปได้นั่นเองครับ ส่วนการจัดทีมตัวละครนะครับท่านผู้ชมแตะที่ว่างๆสักทีหนึ่งก่อนก็ได้ เมนูมันจะดีดออกมาเห็นไหมครับนั่นแหละฮีโร่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปคลิกบริเวณด้านซ้ายล่างหรือว่า formation นะครับ มันก็คือการจัดทีมนั่นเองครับ ถ้าไม่อยากคิดมากกดคลิกเลยก็ได้ เขาจะจัดที่ดีที่สุดให้เราเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถกด sync เพื่อที่จะไปจัดในกิจกรรมอื่นๆ ได้อีกด้วยนะครับ จะได้จัดทีเดียวครับ ทีนี้เวลาเราจัดทีมเนี่ยเราควรจัดแบบคละสายนะครับ เราลองไปเช็คดูด้านบนอ่ะมันจะมีที่เป็นรูปซิกๆแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเผ่าเดียวกันลง 3 คนขึ้นไปก็จะได้รับ buff โบนัสนั่นเองครับ พยายามลง 2 เผ่าเผ่าละ 3 คน หรือไม่ก็ลงเผ่าเดียวไปเยอะๆเลย 4-5 คน ก็จะได้รับ buff โบนัสที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยการแพ้ทางชนะทางเกมนี้ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ มีแค่ 3 สีเท่านั้น ส่วนสีแดงเนี่ยจะชนะและแพ้กันเองนะครับ เป็นธาตุพิเศษครับ ส่วนการจัดวางตัวละครเนี่ยมันไม่สามารถลากได้อิสระนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือก formation ที่อยู่ด้านซ้ายล่างได้ ว่าอยากจะให้ตัวละครของเราเนี่ยยืนกันแบบไหนนั่นเองครับ และนอกจากนี้ด้านซ้ายบนนะครับเราสามารถจัดชินิงามิได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ออกมาช่วยใช้ skill จู่โจมศัตรูให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนอื่นๆในหน้าจอเนี้ยที่สำคัญก็จะมีด้านขวาล่างตรงนี้ครับ Grow Part ตรงนี้ก็คือจะเป็น quest มือใหม่นั่นเองครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเข้าร่วมกิจกรรมตามที่กำหนดเช่นฝ่าด่าน100ด่านไป arena อะไรเงี้ยเป็นต้นครับก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะ โดยเฉพาะที่เป็นไฮไลท์เลยคือผ่าน100ด่านจะได้ตั๋วเลือกตัวละครระดับสีแดงครับส่วนด้านซ้ายบนนะครับมันจะมี mission หรือว่า quest ประจำวันด้วยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมแวะมาทำด้วยทุกวันนะครับมันจะมีการแจกตั๋วกาชาปองให้ด้วยนะครับทุกวันเลยถ้าเกิดเราทำครบนะส่วนอันต่อมา dispatch หรือว่าส่งคนไปหาของนั่นเองครับเราสามารถคลิกที่ quest แล้วก็กดตัวนี้เลยก็ได้ครับถ้าเกิดเรามีคนนะที่เหมาะสมตาม quest อ่ะเราก็จะสามารถส่งไปได้แต่อันนี้ผมไม่มีก็ปล่อยไปก่อนส่วน2 quest ที่เหลือด้านขวาเนี่ยผมกำลังส่งคนไปอยู่ครับเขาต้องรอเวลาถึงจะสามารถรับรางวัลได้ส่วนอีกอันนึง Quick Battle นะครับที่อยู่ด้านซ้ายบน อันนี้ก็คือการเร่งความเร็วเพื่อรับรางวัลทันทีแบบ 2 ชั่วโมงนั่นเองครับ วันหนึ่งจะเร่งได้ฟรี 1 ครั้งนะครับ ครั้งต่อไปจะเสียเพชร ส่วนการต่อสู้อื่นๆของเกมนี้ให้ไปดูที่ด้านซ้ายล่างหรือว่าระบบเมือง ในเมืองเนี่ยมันจะมีเมนูยุบยับเลยเรียกได้ว่ารกมากเลยครับผมแต่เอาเป็นว่าเอาที่สำคัญสำคัญกันละกันก็คือตรงนี้ครับ Void Rift ในเนี่ยมันจะมีประตูมิติต่างๆเพียบเลยครับผมบางอันก็จะต้องรอเวลาบางอันก็จะต้องตะลุยด่านถึงตามที่กำหนดเช่นด่าน150อะไรเงี้ยมันก็จะเปิดนะครับเดี๋ยวเอาตัวอย่างที่มันเปิดแล้วก่อนกันละกันอย่างเช่นอันนี้ครับกิจกรรมนี้จะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไปเยอะๆก็จะได้รับของรางวัลมากขึ้นนั่นเองครับโดยปกติแล้วมันจะได้รับเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครและนอกจากนี้เรายังสามารถดึงเพื่อนที่เก่งๆมาช่วยได้ด้วยอีกหนึ่งคนส่วนการต่อสู้ก็เหมือนด้านนอกนี่แหละครับแต่ว่ามันจะมีลูกเล่นของระบบ roguelite อยู่ด้วยครับก็คือพอเราผ่านด่านไปแล้วเนี่ยเขาจะมี buff สุ่มมาให้เราเลือกซึ่งจะมีผลแค่เฉพาะการเล่นรอบนี้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เลือกให้ดีแล้วกันว่าจะเอาอะไรส่วนตัวผมจะชอบเอาพวกพลังโจมตีหรือว่าอัตรา cri อะไรเงี้ยเป็นต้นครับพอเลิกแล้วตัวเกมก็จะตะลุยด่านต่อให้เลยทันทีครับหรือเราไม่ต้องกดก็ได้นะปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเลือกให้แล้วก็ตะลุยต่อไปได้เลยครับเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ปล่อยหน้าจอได้เลยครับไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงรอได้เลยกิจกรรมต่อมา Dimensional Trap นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมี3ดาวให้เก็บนะครับซึ่งมันจะมีระบุด้วยนะอันที่2ก็คือเราควรจะเอาสายไหนลงไปด้วยถ้าไม่ได้เอาลงไปก็คือจบเลยจะไม่ได้3ดาวและใน Void Rift เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมดูด้านบนจะเห็นว่ามันมีไอเทมอยู่ใช่ไหมครับเราสามารถแตะเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับหรือว่าเราออกมาด้านนอกเนี่ยแล้วดูตรงต้นไม้เห็นไหมครับเราแตะได้ด้วยเช่นเดียวกันครับตรงเนี้ยคือรางวัล Idol นั่นเองครับมันจะแยกอยู่กับเนื้อเรื่องหลักนะมันจะไม่เกี่ยวกันคือตรงต้นไม้เนี่ยเขาผลิตทรัพยากรให้เราเลยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการตะลุยด่านเนี่ยมันจะต้องผ่านด่านไปให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะมากดรับรางวัลได้ กิจกรรมต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ Dark Tower กิจกรรมนี้คือการไต่หอคอยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไต่ไปถึงด่านที่30ได้ก็จะได้รับตัวละครกินนาระหรือว่ากินธามะมาด้วยนั่นเองครับขอบอกเลยว่าทรงดีมากกิจกรรมต่อมาบูโดกังตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับ PVP เลยครับที่เปิดแรกๆคือระบบ Arena ตรงนี้เข้ามาแล้วเนี่ยแนะนำจัดทีมป้องกันก่อนนะครับอยู่ด้านบนเลยเพื่อเราไปเปลี่ยนทีมมาอะไรมาเนาะเราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจัดเหมือนกันเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างเสร็จแล้วเราก็ดูค่าพลังของคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับถ้าเกิดค่าพลังเราต่ำกว่าจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะครับพยายามมาต่อสู้กับคนที่มีตัวเลขเป็นสีขาวส่วนต่อมาจะเป็นบูโดทัวร์นาเมนต์นะครับอันนี้เขาจะเอาไว้ดูคนที่เก่งในระดับ top ของเซิร์ฟเวอร์32 คนนะครับเขาจะเข้ามาต่อสู้กันนะครับผมและถ้าเกิดเราเข้าร่วมกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับลองไปเช็คด้านขวาบนมันเหมือนจะเป็นนามบัตรของเราอยู่ครับเราสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่ม status ได้ด้วยนะส่วนของที่ใช้ในการอัปเกรดก็จะเป็นพวกเหรียญที่เกี่ยวข้องกับในระบบ PVP นั่นเองครับ นอกจากคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการต่อสู้แล้วนะครับมันยังมีที่เกี่ยวข้องกับบ้านของเราด้วยครับก็คือคำสั่ง home อยู่ด้านขวาล่าง ในนี้ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการทำฟาร์มดูด้านซ้ายก่อนนะครับ garden เห็นไหมนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับผักหรือว่ารับของรางวัลได้นะครับ และของรางวัลเนี่ยมันจะมีที่เป็นท่อนไม้ด้วย อันเนี้ยใช้ในการอัปเกรดสถานที่ที่อยู่ในนี้นั่นเองครับ ดูด้านซ้ายล่างก็ได้เห็นไหมครับ คือแปลงเพาะปลูกของเราเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยครับ ก็ต้องใช้ไม้ 20 ท่อนกับตัง 200,000 ส่วนต่อมาก็คือบ่อแช่ออนเซ็นนั่นเองครับ เราสามารถเลือกตัวละครลงไปแช่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะแช่ได้แค่คนเดียวนะในช่วงแรกต้องอัปเกรดบ่อน้ำพุร้อนก่อนนะครับ เวลาอัปเกรดก็เหมือนเดิม แตะเข้าไปที่สถานที่ได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่ หรือเราดูด้านซ้ายก็ได้นะเนี่ยเราทำที่นี่เลยก็ได้นะครับ มันก็จะมีหลายส่วนเนาะที่เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆสถานที่เนี่ยเราสามารถใส่คนเข้าไปได้ เพื่อที่จะเพิ่มความสามารถของแต่ละสิ่งก่อสร้างนั่นเองครับ เดี๋ยวผมใส่คนเลยกันละกัน รู้สึกว่าผมจะไม่มีคนที่สามารถทำงานนี้ได้เลยแฮะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกระชับปองก่อนแล้วค่อยว่ากัน ส่วนต่อมาด้านบนครับ spa house นะครับ อันนี้คือเหมือนกับเป็นระบบจีบสาวอ่ะถ้าเกิดว่าเราชอบคนไหนมากๆ เราคลิกเข้าไปแล้วก็เอาพวกของขวัญให้เขาได้เลยครับ และถ้าเกิดเราทำให้หัวใจขึ้นได้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลตามที่เห็นด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพชรนี่แหละครับ แล้วก็จะเป็นไอเทมสำหรับการอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละคร ส่วนด้านขวาสุดตรงนี้จะเป็นห้องทำขนมนะครับ อันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมปลูกผักมาน่าจะจำได้ มันจะได้รับเมล็ดพันธุ์มาด้วยครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้นี่แหละ มาทำเป็นไอเทมสำหรับการให้ของขวัญกับสาวๆได้นั่นเอง และในนี้ยังมีระบบดึงเลเวลด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบน Hero Museum เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้มันคือระบบดึงเลเวลนั่นแหละนะครับ ก็คือเขาจะดูว่า 6 ตัวละครที่เราใช้งานอ่ะตัวไหนเลเวลต่ำที่สุดนะครับ เขาจะเอาเลเวลตัวเนี้ยเป็นฐาน และหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาตัวละครที่เราไม่ได้อัปเกรดมาใส่ไว้ในนี้ได้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลเท่ากับเลเวลฐานหรือว่าเลเวล 69 ทันทีอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ เอาล่ะเดี๋ยวคราวนี้เราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับ การเปิดกาชาปองอยู่ตรงนี้นะคำสั่ง summon ในปัจจุบันจะมี 3 ตู้ด้วยกันนะครับ ตู้แรกก็คือสามารถใช้ตั๋วเปิดได้ แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าเราอยากได้ใครเป็นพิเศษ แต่ว่าเราจะต้องเปิดไปก่อนประมาณ100ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะส่วนตู้ที่ 2 จะเป็นตู้เพื่อนนะครับ อันนี้ต้องมีเพื่อนแล้วก็ส่งของหากันก่อนเนาะแล้วค่อยมาเปิดนะครับสำหรับเพื่อนเนี่ยท่านผู้ชมดูด้านซ้ายมือก็ได้นะครับเขาจะมีให้เรา add กันอยู่แล้วนะครับผมนั่นแหละพอ add เสร็จปั๊บก็อย่าลืมส่งหัวใจหากันด้วยนะ ส่วนตู้สุดท้ายจะเป็นตู้ที่เราเปิดแล้วเราจะได้ไอเทมหรือไม่ก็ได้รับตัวละครที่อยู่ตามสายนั้นเท่านั้นครับแต่ว่าธาตุพิเศษหรือว่าสีแดงไม่มีนะครับผมและตั๋วหาค่อนข้างยากไปนิดวันแรกๆอาจจะข้ามๆไปก่อนก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมมาเปิดตู้แรกให้ดูก่อนเลยกันละกันนะครับผมจะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยผมเปิดไปแล้วครับแชร์ไว้ใน Facebook ไปแล้วด้วยเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูกันละกันครับอันนี้เป็นรอบแรกของผมนะครับรอดูครับว่าได้อะไรบ้างอุ้ยมีสีทอง3แต่ว่ามีหมดแล้วไงซ้ำหมดเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นคูณ3คูณ2อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเศษเฉยๆแต่ถ้าเกิดเป็นคูณ10แบบนี้ก็คือเราได้ตัวละครแต่ว่าผมได้ซ้ำไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศที่เคยเปิดให้ดูต่อเลยละกัน อุ้ย มีสีทอง2ใบครับอุ้ยนี่มันซุนโกคู <laughs> แหมอ้าวนี่มันลูฟี่นี่นะโอ้โหดู แอนิเมชัน 3D นี่คือแบบว่าอื้อหือคือลือมากแบบ 2D ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะได้ซาสึเกะอีกแล้วแต่ว่าอันนี้ผมได้ฟรีมาตั้งแต่ตอนแรกสุดแล้วนะครับผมโอเคเปิดต่อเปิดต่อแล้วมีตั๋วเยอะครับคนนี้เดี๋ยวผมจำเกาะได้อันนี้มาจาก Full Metal Alchemist ใช่ป่ะ ส่วนคนนี้ผมว่าน่าจะเป็นดันเต้จาก Devil May Cry ส่วนคนนี้ก็ไม่มีข้อมูลอีกเช่นเดียวกันครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้จักคนไหนก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะ คราวนี้ดูรอบต่อมาครับผมอุ๊ยอันนี้เขาเด้งขึ้นมาบอกว่าเป็น Death Note นะครับหรือว่านี่คือ L หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่เนาะอุ้ยอีวา01จริงๆเป็นตัวผู้ไม่ใช่เหรอ <laughs> แหมได้สีทองมาอีกหนึ่งคนครับผมอ่ะเปิดต่อเปิดต่อดูซิจะได้ใครอีกอันนี้พระเอก Fullmetal Alchemist นี่มันดีโอนี่ว่าผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขามีแนะนำอยู่ที่หน้าตู้เลยนะครับเป็นตัวละครระดับ SSR บวกหรือว่าสีแดงนั่นเองนะครับถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับเนี่ยลุยต่อลุยต่อครับผมเดี๋ยวนะอันนี้มันFairy Tail ป่ะน่าจะใช่นะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ได้มาแค่คนเดียวนะครับสีแดงนี่ก็ได้บ่อยเหมือนกันนะแต่ว่าได้มาเป็นเศษเปิดต่อเปิดต่อ โอ้รอบนี้ไม่มีคนใหม่เลยครับมีแต่คนเก่าๆไม่เป็นไรเปิดต่อครับผมรอบนี้ก็ไม่มีนะครับไอซาสึเกะนี่จะได้ซ้ำเยอะไปไหนเนี่ยน่าเสียดายโควต้าหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนกระชับปองตู้อื่นๆนะครับให้ดูด้านขวาบนครับเห็นเลข 1,000 summon ไหมนั่นแหละในนี้เขาจะแจกตัวละครให้เราฟรี10 คนนะครับทุกครั้งที่มีการผ่านด่านตามที่กำหนดเช่น 30 80 อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปดูในแต่ละอันได้เลยนะครับว่าเขามีใครอยู่บ้างนั่นเองครับแล้วมันจะมี SSR อยู่แน่ๆอย่างน้อย1คนครับส่วนตัวผมก็จะเลือกคนที่ไม่มีก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีครบ3คนแล้วผมก็จะเลือกคนที่ผมเล่นเป็นหลักครับเพราะว่าจะได้เอาไปอัปเกรดตัวละครได้ และอีกตู้หนึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ Sepia Crusade ในเนี้ยจะไม่ได้มีแค่กาชาปองนะครับมันจะมีกิจกรรมอย่างอื่นอยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันไปดูกาชาปองก่อนอยู่ด้านล่างตัวนี้ครับ Spirit Purification ในเนี้ยเราสามารถใช้ตั๋วที่เป็นรูปหยดน้ำในการเปิดได้นะครับแต่ว่ามันหายากนิดนึงอ่ะถ้าเกิดไม่เติมเงินนะมันจะมีการแจกให้10ใบถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีเพชรเหลือผมว่าจะมากดซะหน่อยครับได้รอบหนึ่งก็ยังดีครับมารอลุ้นกันฮะว่าจะได้ใครเอ่ย อุ้ยได้ SSR มา1คนครับผมอันนี้มาจากโตเกียวกูเนาะเดี๋ยวรอลุ้นที่เหลือกัน ตู้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมเนาะตัวละครไม่ค่อยมี ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็ดูที่เมนูฮีโร่ด้านล่างได้เลยเหมือนเดิมครับในเกมนี้เราอัปเกรดแค่6ตัวละครก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องอัปเกรดมากกว่านั้นเนาะเพราะว่ามันมีระบบดึงเลเวลอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็คือโดนดึงเลเวลมานั่นเองครับส่วนการอัปเกรดก็เหมือนเกมแนว IDLE เลยอ่ะไม่มีอะไรพิสดารเลยก็คือกดอัปเกรดได้เลยตัวเกมจะวิเคราะห์ให้ว่าตอนนี้เรามีของเท่าไหร่สามารถที่จะกดปุ๊บเลเวลดีดไปตามนั้นได้เลยครับหลักๆจะใช้ของ2อย่างเงินกับตั๋ว XP แต่ว่าบางจังหวะครับเช่นเลเวล20 40อะไรเงี้ยมันจะมีการใช้ไอเทมหน้าตาประมาณแบบนี้ด้วยที่อยู่ด้านบนอ่ะเพื่อทำการปลดล็อกไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไม่สามารถอัปเกรดให้เลเวลสูงกว่า20หรือว่า40ได้ ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อครับจะมีเรื่องของการเพิ่มดาวด้วยนะครับผมก็ง่ายๆครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครซ้ำก็มาโปรโมทได้เลย หรือถ้าเกิดเราไม่มีตัวซ้ำแต่เรามีตั๋ว เราก็สามารถเอาพวกเนี้ยมาใช้แทนได้เช่นเดียวกัน ส่วนอันที่ 3 ก็คือการใส่อุปกรณ์นั่นเองครับอันนี้ไม่มีอะไรพิสดารครับกด Quick Equip ได้เลย ถ้าเกิดเรามีของนะ ตัวเกมก็จะจับใส่ให้เราแบบอัตโนมัติ และส่วนสุดท้าย Joint Attack นะครับ อันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครที่เกี่ยวข้องกันนะครับ จะสามารถมาช่วยโจมตีได้ด้วยครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นสีเทาๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่สีชมพู จะเป็นแค่เรื่องของการเพิ่ม status ให้เราอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนตัวละครไหนที่เราไม่ใช้แล้วครับ ดูด้านซ้ายครับ จะมีรูปลูกศรอยู่ เราสามารถขอคืนทรัพยากรได้นะครับผม ซึ่งมันจะคืนได้ฟรี 3 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นครั้งที่ 4 ก็จะเริ่มเสียเพชรแล้ว ส่วนต่อมาจะเป็น Factory นะครับ หรือว่าคือการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเองนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสวมใส่นี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเรามีของซ้ำเยอะๆ เราสามารถเอามาหลอมรวมให้มันกลายเป็นระดับที่สูงขึ้นได้ ส่วนการตีบวกการเพิ่มดาวก็มีนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ระดับสูงก่อนอะถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรพวกนี้มันตีบวกไม่ได้ ส่วนต่อมาข้างๆกันแล้วครับก็คือ Temple นั่นเองครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการอัพชิกิกามินั่นเองครับจำได้ไหมตัวละครที่ออกมาช่วยใช้ skill ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่อยู่ในนี้นะครับเรียงจากซ้ายไปขวากันแล้วกันนะครับผม อันแรกสุดเนี่ยจะเป็นรางวัล login นั่นเองนะครับ login ไป 8 วันก็จะมีการแจกตัวละครและไอเทมมากมายครับโดยเฉพาะไฮไลท์คือวันที่ 8 เนาะจะได้รับตัวละครระดับสีแดงเลย ส่วนต่อมา Crusade Bounty ด้านซ้ายล่างครับ อันนี้ก็คือทำภารกิจครบตามที่กำหนดนะฮะ เราก็จะได้รับตั๋วมา พอเราได้รับตั๋วเสร็จปั๊บเราก็มากดเคลมรางวัลเพิ่มเติมได้ และนอกจากนี้เรายังสามารถใช้ตั๋วไปเปิดใน Special Support ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นระบบสอยดาวนั่นแหละก็ลุ้นๆกันไปว่าจะได้อะไรครับ ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็ได้ตั๋วเลือกตัวละครระดับสีแดงไปเลย ส่วนต่อมาด้านขวาล่างนะครับ อันนี้คือจะเป็นภารกิจมือใหม่ 7 วันนั่นเองนะครับผมก็คือเขาจะมีภารกิจให้ทำเนาะ7วันก็ทำกันไปได้เลยยาวๆครับ และถ้าเกิดทำครบ100วันแล้วก็จะได้รับ costume ของตัวละครที่เราจะได้รับแน่ๆ ตอนที่เรา login วันที่ 8 นะครับ น่าจะจำได้เนาะนี่ก็คือชุดของเขานะครับ หน้าตาประมาณนี้ ส่วนด้านขวา Master Quest นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพวก dungeon ให้เราลงนะครับ ก็คือเราสู้ชนะปุ๊บ เราก็จะได้รับรางวัลตามนี้ ไม่ได้ตัวละครนะครับ แค่ได้ของที่อยู่บริเวณนี้เท่านั้น ด้านขวาบน Match Finder นะครับ อันนี้คือจะเป็นเกมจับคู่นั่นเองครับ แต่ว่าจะต้องจับคู่ 3 ใบนะ อย่างเช่นเนี่ย1 2 3 เห็นไหมครับ มันก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดว่าเราจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ด้านขวาเนี่ยเหมือนกับจะเป็น stack อะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้ในระดับหนึ่งนะครับตราบใดที่ stack ยังไม่เต็ม เราก็สามารถเลือกตัวอื่นได้นะครับ แต่ก็ต้องคำนวณดีๆนะ ถ้า stack เต็มแล้วเราไม่สามารถจับคู่ได้ 3 ตัวละคร ก็จะถือว่าแพ้ไปนั่นเองครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับ เราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าครับ ก็คือกดที่ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของตัวละครเราได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนตัวละครที่อยากโชว์ได้ด้วยนะ ตอนนี้ผมโชว์โจ๊กเกอร์อยู่ครับ เพราะว่าชอบสุดเลยก็เลยโชว์คนนี้ ส่วนชื่อเกมนี้เขาก็ไม่ได้บังคับตั้งนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนก็คือมาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีด้านซ้ายล่างครับ เช่น redeem หรือว่า item code นั่นเอง ถ้าเกิดใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น settings นะครับ คือการตั้งค่านั่นเองครับ มีแค่เรื่องของเสียงแล้วก็กราฟิกเท่านั้นนะครับ เรื่องการปรับ FPS หรือภาษาผมยังไม่เห็นในขณะนี้นะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับ ถ้าเกิดคลิปนี้หายไปขอให้รู้ไว้ว่าโดนแบนครับ